คนที่มีร่องใต้ตานะคะ มักจะมีร่องแก้มร่วมด้วยเสมอนะคะ สาเหตุก็เพราะว่ากระดูกทรุดนะคะ เวลาที่เราแก่ลงนะคะ เวลาที่เราแก่ลงนะ กระดูกรอบเบ้าตาเราขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือบริเวณขอบๆมันกร่อนนะทำให้เบ้าตาเราอ่ะมันมีความกร่อนมากขึ้นกร่อนตรงนี้นะ แล้วก็กร่อนตรงนี้นะคะนะ นอกจากกระดูกเบ้าตากร่อนลงไปแล้วนะคะ ก็จะมีอะไรมีบริเวณหน้าแก้มตรงนี้กร่อนลงไปนะคะ แล้วก็จะมีกระดูกร่องแก้ม ข้างกระดูก ข้างจมูกตรงนี้นะคะ มันก็กร่อนลงไปนะคะ หลักๆเนี่ย1 2 3 4 4 จุดนะคะ ที่เกี่ยวกับใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มนะคะ นะพอนอกจากกระดูกมัน เธอคิดสภาพดูนะ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีเนื้อมีที่เกาะอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอแก่ลงไปอ่ะนะอีกระดูกกร่อนนะทำให้เนื้อไม่มีที่เกาะมันก็ตกลงมาแบบนี้ นะคะเห็นไหม ร่องใต้ตาก็เป็นร่องใต้ตาก็เป็นร่องแก้ม มันก็เป็นทั้งสองจุดเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม อย่างนี้ดีกว่าเนี่ยร่องแก้มก็เป็น นะร่องใต้ตาก็เป็นการรักษาทำยังไงเราต้องดึงขึ้นให้เป็นอย่างนี้ นะคะ การดึงขึ้นให้เป็นอย่างนี้เราต้องทำยังไงนะคะฉีดเสริมกระดูกนะคะ ตามแนวที่มันกร่อนนะคะ ตรงนี้มันกร่อนใช่ไหมเราก็เสริมตรงนี้ เสริมตรงนี้ เสริมตรงนี้นะคะ นอกจากกระดูกกร่อนแล้วนะคะ ก็มีอะไรผิวหนังบางลงนะคะ ผิวหนังบางลงนะ แล้วก็มีชั้นไขมันก็บางลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฉีดฟิลเลอร์ เพื่อที่จะเสริม ความ เสริมไขมันนะที่มันสลายไปนะคะ แล้วก็อีตัวฟิลเลอร์เองเนี่ยมันก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของชั้นหนังแท้ มันก็เลยดีขึ้นระดับหนึ่งนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเส้นเอ็นดูเส้นเอ็นนะ เส้นเอ็นรอบดวงตาตรงนี้นะคะ มันหย่อนลงนะคะ เส้นเอ็นหน้าแก้มตรงนี้มันหย่อนลงนะคะสังเกตดูใครจะมีเส้นเอ็นรอบเบ้าตาตรงนี้แล้วก็เส้นเอ็นบริเวณหน้าแก้มตรงนี้ เราก็ต้องฉีดฟิลเลอร์แบบแข็งฉีดลึกชิดกระดูกนะคะ เพื่อจะเสริมดึงขึ้นมาให้เป็นอย่างนี้นะคะ จากนั้นทำยังไงถ้าเป็นร่องใต้ตาก็คือเสริมกระดูกเสร็จแล้วเราก็เอาแบบอ่อนมาเกลี่ยบริเวณใต้ตาเพิ่มขึ้นนะคะเนี่ย สรุปแล้วใต้ตาหน้าแก้มอะถ้าเอาดีๆเลยนะเอาแบบเป๊ะๆเลยนะก็คือ3 cc นะคะโดยเฉพาะคนที่แก่ๆนะ40 40 50นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ แบบแข็งเสริมกระดูกข้างละ1 cc แล้วก็แบบอ่อนเก็บรายละเอียดข้างละครึ่งหลอดนะคะกลายเป็นทั้งหมด2ข้าง3 cc นะคะทีนี้พอเราเสริมกระดูกตรงนี้หลายคนจะสังเกตเห็นว่าร่องแก้มก็จะดีขึ้นด้วยในเวลาเราเสริมขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะเห็นไหมคะดีขึ้นอย่างนี้นะ จากเมื่อก่อนอย่างนี้เราก็ดึงขึ้นใช่ไหมร่องแก้มก็ดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อยกหน้าเสร็จแล้วตรงร่องแก้มเราทำอะไรอีกเติมลึกนะคะเติมลึกตรงร่องแก้มเพื่ออะไรเสริมกระดูกตรงร่องแก้มตรงนี้นะคะเสริมกระดูกตรงร่องแก้มตรงนี้ให้มันตื้นขึ้นมาทำให้จมูกเราเหมือนจะดูโด่งขึ้นนิดนึงนะคะแล้วร่องแก้มก็จะดีขึ้นจากภายในเสร็จแล้วทำไงอีกเติมลึกแล้วใช่ไหมอันดับ3เติมตื้นบริเวณร่องแก้มนะคะร่องแก้มมันก็จะดีขึ้นด้วยนะคะก็จะดีขึ้นแบบค่อนข้างโอเคแต่ทีนี้มันก็จะมีบางคนแบบปล่อยให้ร่องแก้มพับมานานปล่อยให้ร่องแก้มพับมานานมันก็จะเป็นรอยถาวรนะรอยถาวรก็คือเป็นเส้นๆเหมือนผิวหนังมันหักอ่ะเข้าใจไหมเหมือนรอยแตกอ่ะอย่างเงี้ยอีพวกรอยแตกที่รักษายังไงก็ใช้ฟิลเลอร์แบบอ่อนนะคะเกลี่ย นะเติมบริเวณเติมตื้นๆบริเวณรอยแตกนั่นแหละค่ะนะเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะคะระดับหนึ่งนะจ๊ะแต่ที่แน่ๆถ้าเป็นแค่รอยพับรอยตกลงมาอย่างเงี้ยเติมเสริมมันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งละนะแต่ถ้าเป็นรอยแตกด้วยก็เติมแบบอ่อนอีกข้างละครึ่งหลอดนะคะเพื่อให้มันดีขึ้นนะคะเนี่ยก็สรุปแล้วถ้าใต้ตานะใต้ตาด้วยร่องใต้ตาหน้าแก้มร่องแก้มด้วยกี่ซีซีก็ใต้ตา2หน้าแก้มประมาณ1เป็น3ใช่ไหมล่ะร่องแก้มอีกประมาณ1เป็น4ซีซีนะจ๊ะ